สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Somphop Poommala เลขที่ เจ็ดสิบ section สามสองห้าหนึ่ง รหัส ไอ ดี หนึ่งห้าสามศูนย์สองศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์ วันนี้จะมาพูดเรื่อง culture หรือวัฒนธรรมครับ Culture Culture มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างไร Culture มีอิทธิพลต่อทั้งการแสดงออกความรู้สึกหรือการนึกคิด Culture มีอิทธิพลต่อถึงแรงจูงใจตามวัฒนธรรม ได้แก่ยศตำแหน่ง หรือการศึกษาสูงๆ Culture มีอิทธิพลต่อบุคลิกนิสัย วิถีการดำเนินชีวิต เช่นการตัดสินใจเลือกสิ่งของต่างๆ Culture มีอิทธิพลต่อการรับรู้หรือแปล เช่นสี ตัวเลข สัตว์ ดอกไม้ หรืออื่นๆ และ Culture มีอิทธิพลต่อทัศนคติ ต่อมามาดู Subculture Subculture มีได้แก่เชื้อชาติ ศาสนา ภูมิภาค หรืออายุ Culture Culture คืออะไรบ้าง Culture อย่างแรกเป็นอุบายในการแก้ปัญหา อย่างเช่น การแห่นางแมว ในภาคอีสาน หรือการไม่บริโภควัวของศาสนาพราหมณ์ฮินดู Culture เป็นเงื่อนไข ก็คือเงื่อนไขที่มนุษย์สร้าง ใช้ร่วมกัน มีการถ่ายทอด มีความเสถียร และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ Culture คือสิ่งที่แบ่งเป็นประเภทรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมได้แก่สิ่งปลูกสร้างเช่นบ้านวัด สิ่งประดิษฐ์เช่นเครื่องมือหรือประติมากรรม นามธรรม นามธรรมมีได้แก่ความเชื่อ อุปนิสัยค่านิยม หรือสิ่งที่มีแฝงไว้ในวรรณคดี สิ่งที่เป็นบรรทัดฐาน เช่นเป็นกฎหมาย เป็นจารีต ธรรมเนียม หรือวิถีปฏิบัติ Culture ที่เป็น cross culture หรือวัฒนธรรมต่างประเทศ ได้แก่สิ่งแรกคือ acculturation ก็คือการยัดเยียดวัฒนธรรม สอง strategy หรือ culture ที่เป็นการวางแผน ก็คือวางแผนขายสินค้าที่เป็น standardized ก็คือเหมือนกันทั่วโลก หรือเป็น local size ก็คือเป็นรูปแบบเฉพาะท้องถิ่น culture ที่เป็น diversity การวิเคราะห์ culture ของ Hofstede อย่างแรก individualism or collectivism ก็คือการมีอำนาจตัดสินใจคนเดียว หรือตัดสินใจโดยต้องเป็นหมู่คณะหรือเป็นครอบครัว สอง masculinity or femininity ก็คือวัฒนธรรมที่ให้ผู้ชายเน้นผู้ชายเป็นใหญ่หรือผู้หญิงเป็นใหญ่ power of distance หรือระยะห่างของอำนาจ uncertainty avoided ก็คือการหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน ครับผมขอจบการบรรยายเรื่อง culture ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ